เอาสบายดีเนาะมื่อนี้มาพบกับ l อลล้วเอาเกมมากอดอีกครั้งหนึ่งเนาะเมื่ี้จะมาแก้มือเนาะแก้มือมือวานที่ว่าเสียตลอดเนาะมาดานนี่ดานนี่เขาจะต้องมาป้องกันป้อมของเขาลงมากรอเสียงระเบิดพุ่มเลยป้องกันป้อมของเขาวิวห้าป้อมเนาะต้องเป็นใครป้องกันเนาะตอนนี้ต้องฮีนแมนไปป้องกันตึ้งเนาะเสี่ยงระเบิดพุ่มปั๊บยี๋ยวขอปั๊บเสียงอีกบานหนึ่งก่อนดูเซาเอฟเอ ได้โย่โอเคมาวันนี้ที่นี่เขาต้องมีไซสนะให้ได้คืนนี้เขาต้องมีไซสนะให้ได้เดี๋ยวขอเบิปืน่อนว่าโจทย์มันอยู่แถวนั่นหนึ่งโตพานไปสองโต่านไปสามด้ยเด้วยเหรอเห็นเขาว่ะเพราะมันเห็น

อยู่ส่วโอ้บักนี้ยู่งแตมีบักหนุนจอบๆอยู่นี่ื่อทีโอ้แตก <c oughs> เออของนี้ปเกเห็นรถถังแล้วเห็นรถถังแล้วเพราะเขามีปืนมนงรถถังบอดคือ

เออเจ้าโยนมา้องมไปวแทงไปว้เช่นไปเดียวกันเลยมันมามาแล้วยนมาละแวนนแวนนมันนีสิได้สวยยนตะขันกดเนาะโมนี้นาะ นั่น,นยนต์นโขนาดคือป๋วทิมระเบิดบ่าืออ๋อกระสุนโป่งออกแล้วคือจรงแล้ว เฮาเป็นยนต์ไฟเอต,ตอ,ร,อาาร์ยนต์ต่อต้าน่ากายนต์เครื่องบินขับไล่ยนต์ขับไล่ก็มีไอ้อาวุธเจือกีพื้นดินอะไรทิมระเบิดกับโบแมนไว้สู้กับยนต์เป็นหลักยนต์ของเฮาเขามปนยนต์โจมตีแต่เลยว่ามีแต่ปืนเอาไว้ยิงยนต์พวมีปืนไว้ยิงรถทังแต่พวมียอมแพ้ แล้วสองปอมกระบ๋วันยอมแค่แมวปั๊บปั๊บแรกโยมโต๊ดินจำรถถางเลยเอ้เอาปืนกนกลดแล้มาปืนกลมาดีนะโอ้ยโห ต้องไปคุมกันแล้วต้องไปคุมกันป้อมดีๆหละบานเองเสียบมดได้แล้วเ,เสียป้อมนีบม้บมดได้โอ้ยมันจะเอาแล้วป้อมนี้แล้วบังเกอร์ต้องไปป้องกันบังเกอร์ให้ได้บังเกอร์บังเกอร์อนี่ต้องโคเสีย เบสคงไม่ใช่เขาไปยึดเหนืงไม่ใช่เขาไปยึดรถทางไปไวๆรถทางไปไวๆไปๆหนรับ regroup Ach, đi! <laughs> Fire! Mouth của nhà yết! Mouth của nhà yết! Mouth của nhà

ย้อนโจนย้อนมบอย้อนโจนกมันเห็นย้อนโจน์ม้ยมนออมสอบยนโจนาโจนพวกที่ยนน Ver ังส ah. <laughs> right. ู้ยนตบยนนะอ้าวอย่างวะมาเสียดูเสียง่ายแท้ว่าเรีวชีสนาดับบูบอลาบาได้เอืองกางวะเกือบจะป้อมสุดท้ายแล้วป้องกันตัวให้ได้ Ư ยิงกาบอเถิกป้อง,องกันตัวให้ได้พอได้ป้องกันตัวได้โอ้พนั้นป้องกันตัวพอ่ได้ ไมอีามากครอบหนึาา่งต้องป้องก,กันให้ได้ต้องป้องก,กันกัวให้ได้ Point. Ôi, nó xe áo lèo Đẹp phải đi qua Ai, ai, ai. Eh, <laughs> don't move anyway. The enemy is taking the control point. They missed the DC! chưa luôn chưa vậy cái gì này mẹ chôn phốt lại chôn phốt lại tìm người bị phốt The <laughs> We lost this battle. <laughs> yeah,